สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามแลงพี่น้อง พามาเบิ่งปลาค้อใหญ่ครับผม อู้ สองตัวพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เห็นปะครับ นั่นนั่นนั่น เห็นปะพี่น้อง นั่น เอ้ย นี่ตัวนี้ครับ มีทั้งหมดห้าตัวเด้อพี่น้อง ปลาค้อใหญ่ อู้ นี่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  ลอยลงอยู่พี่น้อง ลอยลงอยู่ครับ สิเป็นไง สิได้มันวะ เอาแล้ว เราต้องไปขังไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้อง จึงสิกินได้ อู้ ตัวใหญ่ดีว่ะ ใหญ่ครับพี่น้อง มันมีห้าตัวครับผม มีห้าตัว นี่ ผมมาจ่อเบิ่ง ว่าหันขึ้นแล้ว ว่าหันขึ้นคู่หนึ่งครับผม ว่าหันขึ้นคู่หนึ่งเลยว่าหันนี่ แต่ว่าในกล้องคือจะบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ ในกล้องคือจะบ่เห็นแม่นบ่พี่น้อง นั่นๆๆครับ นั่นๆ นั่นๆ อันนี้ผมซูมสุดเลย นั่น ดำๆ เห็นบ่ อันนี้คือผมซูมสุดแล้ว นั่น กำลังขึ้นมาพี่น้อง ผมซูมสุดนะครับ จนฮอดหานะ เนี่ย พู้นมันขึ้นมาทางใต้พุ้น พุ้น ขึ้นมาทางพุ้นครับผม ทางใต้ ทางพุ้นเป็นป่าหน่อไม้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวหน่อไม้ออกจะพาไปหา บักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย พุ้นครับ มันตีเถียงพุ้น เห็นบ่ พุ้น มันตีเถียงอยู่ฝั่งพุ้น สองฝั่งนี่ อู้ ยังขึ้นบักอย่างใหญ่ โอ้ ใหญ่คักพี่น้อง เอาซะบ่ มาเอามื้อนี้ซะบ่ล่ะ ห้าโตครับอยู่นี่ ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ใส่โลละ โลกว่าหมดละ นั่นๆๆ ตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่ง นั่นลูกมันครับ นั่น นั่น นี่ พู้น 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 นั่นขึ้นแล้ว อ้าปากหายใจแล้ว เห็นปะ ตัวนั้นมันใหญ่ไปเลยครับ ตัวนั้นมันส่ำโปรตีน ตัวใหญ่อยู่ในนี่ โอ้ ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย มาครับ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง หลังคอกหมูเนี่ย เป็นคลอง เป็นห้วยเนี่ย นี่ครับผม ทางหลังเป็นป่าหน่อไม้เด้อพี่น้องเนาะ พู้น พู้นป่าหน่อไม้ พู้นป่าหน่อไม้ครับผม พู้น อันนี้มาให้เบิ่งซื่อ แต่ว่าอยู่นี่เขาห้าโตพี่น้อง อ่อนซ้อนแฮง <coughs> มันจะบักใหญ่ๆเด้ มันตีเถียงไว้จนว่าพี่น้อง เบิ่งเลยพู้น โอ้ สุดยอด สุดยอด พี่น้อง คือบ่ ผมว่าสิมาเอาเลย เห็นไปหลายมื้อแล้วพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ มันก็กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ชีวิตในต่างแดนนะครับน้องเนาะ มาบ่ถืกกฎหมายก็ซ่างเถาะ ว่าแต่ว่ามาหาเงินหาคำเพื่อครอบครัวครับผม อยู่ธรรมชาติ เอามาฝาก คลองบ้านเขาเจ้า เป็นปูนหมดพี่น้อง เป็นหิน เนี่ย เอาหินอ้อมหมดเลยนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มักก็กดไลค์กดแชร์ ลงไปแล้ว โตบักใหญ่เลย พ้อกันคลิปหน้าครับผม ไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ